ประสบการณ์สร้างมาสองพรรคแล้ว พวกเรามีประสบการณ์สร้างมาสองพรรคแล้ว สร้างอีกพรรคหนึ่งราบรื่นกว่าเดิมแน่นอนครับ ไม่มีความกังวลใจนะครับ ไม่ต้องหวั่น
ประเทศไทยจะไปทางไหน เมื่อการเมืองมันเป็นทางตัน ทำไมจึงเกิดเหตุการณ์ปรีดี อยู่เมืองไทยไม่ได้ ทักษิณยิ่งลักษณ์ก็อยู่เมืองไทยไม่ได้ธนาธร เป็นเขาเรียกว่าเป็นสสเข้าสภาไม่ได้ แต่ พิธา จะเป็นนายกก็เป็นนายกรถแห่ เป็นอย่างเนี้ยเป็นเป็นเพราะอะไร และสุดท้ายก็ถูกโดนยุบ มันเกิดจากอะไร ซึ่งวันนี้เราจะให้ทุกคน มาฟัง ก็เรียกว่า ประวัติศาสตร์นอกตำราแล้วพูดถึงโลกวิญญาณ เล่นๆกันว่ามันจริงหรือเท็จวันนี้ไม่อยากให้ ใครมา มาเนี่ยให้นักการเมืองหลายๆท่านที่ไม่มีทางออกไม่รู้จะคิดอย่างจะใช้โหราศาสตร์จะใช้วิชาการมากมายแม้แต่วิชาการแม้แต่ นักปรัชญาการปกครองต่างๆคุณจะเอาระดับไหนมา มันก็แก้ประเทศไทยไม่ได้มันเป็นเพราะอะไร คือต้นเหตุจริงๆเขาเรียกว่าเกิดสามสามมหาราช สาเหตุจริงๆเกิดสามมหาราช มหาราช สามมหาราชเขาเรียกว่าสามมหาราชชิงความเป็นใหญ่ใช่ไหม สามมหาราชชิงความเป็นใหญ่เนี่ยหมายถึงว่าโลกวิญญาณเนี่ยเราพูดโลกวิญญาณไม่ใช่พูดถึงเรื่องของคนนะเราพูดตรงวิญญาณนะในโลกวิญญาณมันก็จะมี เขาก็จะมีของลูกหลานเหลนเขาหรือเป็นกลุ่มของเขาในก่อนเนี้ย มหาราชกลุ่มแรกก็คือกลุ่มของสุโขทัย สุโขทัย สุสุโขทัย อยุธยาสุโขทัยอยุธยามหาราชแรกก็คือนเรศวรพระนเรศวรมหาราชฮะ นเรศวรเนี่ยนี่กลุ่มแรก กลุ่มนี้ก็เรียกว่ากลุ่ม แรกกลุ่มที่สองแล้วกลุ่มกรุงธน กรุงธน กรุงธนก็มีพระเจ้าตาก เนี่ยมหาราชพระเจ้าตากสินพระเจ้าตากนี่กลุ่มกลุ่มที่สอง กลุ่มที่สามก็คือกลุ่มของจักรี จักรี จักรีก็คือ รอหนึ่งหรือพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนี่เขาเรียกว่าสามมหาราชชิงความเป็นใหญ่มาตลอดตั้งแต่ โดยเฉพาะดูเดือดจริงๆก็คือตั้งแต่สองสี่เจ็ดห้าเป็นต้นมา คนที่เป็นต้นเหตุ ตั้งแต่ปรีดีเป็นต้นมาซึ่งวันนี้เราจะพูดถึงว่า มันเป็นเพราะอะไรมันเป็นเพราะอะไรตอนนี้เราพูดถึงลูกหลานแต่ละกลุ่มตอนนี้เราพูดเจน ลูกหลานแต่ละคนมาชิงความใหญ่ในสายของการเมืองปัญหามากมายทำไมจึงเกิดการทะเลาะกันเกิดการปฏิวัติตลอดมันเป็นเพราะอะไร คือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มแรกกลุ่มในส่วนก็ได้แก่พรรคพรรคการเมืองก็พรรคประชาธิปัตย์นะประชา ธิปัตย์ตัวเนี้ยกลุ่มของประชาธิปัตย์ ก็จะมีของกลุ่มที่ที่หลักๆเลยก็คือที่แบบอนุรักษ์เลยก็คือกลุ่มหลวงตามหาบัว กลุ่มของ สนธิกลุ่มของพุทธอิสระนี่คือกลุ่มนี้กลุ่มที่สองก็คือกลุ่ม กรุงธนก็จะมีเพื่อไทยนะเพื่อไทย ก้าวไกลนะอนาคตใหม่เนี่ยก้าวไกลอนาคตใหม่ตรงเนี้ยกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มนี้ก็คือทหาร ซึ่งไม่ใช่ไม่ใช่ราชการที่เก้าที่สิบของเราท่านจะไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับตรงนี้อยู่แล้วเพราะนั้นตรงนี้เองก็คือกลุ่มก็คือทหารกลุ่มทหารวันนี้เราจะพูดถึงว่าการปกครองของประเทศไทยเนี่ยมันจะมีกฎนะฮะเพราะนั้นท่านบริษัท เจ็ดแผ่นดินบริษัทเจ็ดแผ่นดินพระสยามเทวาธิราชและก็ องค์ต่างๆอย่างเช่นองค์พระแก้วมรกตหรือองค์ของ หลักเมืองเนี่ยท่านจะไม่ยอมท่านจะปกป้องตัวนี้เพราะกฎที่หนึ่งเขาเรียกว่ากฎเมืองกฎเมืองเนี่ยมันพูดถึงเรื่องของราชาธิปไตยนะเพราะนั้นประเทศไทยเนี่ยมันจะเป็นราชาธิปไตยเพราะนั้นเราปกเราพยายามจะรณรงค์เพื่อเลือกตั้งเป็นประชาธิปไตยมาเกือบถึงร้อยกว่าปีเนี่ยทำไมมันเดินไม่ได้มันเป็นเพราะอะไรนี่คือตรงเนี้ยเพราะหลักเมืองไทยเขายึดกฎ ราชาธิปไตยหรือพระราชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนี่เขาเขายึดตรงนี้เพราะฉะนั้นคุณจะไปเอาประชาธิปไตยเต็มใบมันเป็นได้เพราะฉะนั้นน้องๆหลานๆที่จบจากต่างประเทศเพื่อจะเอาการปกครองระบบอินเดียแดงประชาธิปไตยอินเดียมาใช้ประเทศไทยมันใช้ไม่ได้เพราะประเทศไทยเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวในโลก ที่เป็นการปกครอง มีพระมหากษัตริย์ เป็นเป็นเป็นประมุขในตรงเนี้ยเขาจะถือว่าหลักสองก็คือกฎสามยานไม่กฎหีบยานมหายานวิทยานนี้เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งเดียวเพราะฉะนั้นพวกเราจะไปเรียนตะวันตกเราจะเป็นเหมือน หนึ่งการปกครองสองนิกายเพราะฉะนั้นปัญหาเหล่านี้มันจะเยอะมาใช้ประเทศไทยไม่ได้วันนี้อยากจะเห็นว่าปัญหามันเกิดขึ้นเพราะอะไรทำไม ทำไม ทำไมปรีดีอยู่เมืองไทยไม่ได้ ทำไมธนาธรเข้าสภาไม่ได้ ทำไมพิธาเป็นนายกรถแห่ ทำไมทักษิณยิ่งลักษณ์ต้องหนีหัวซุกหัวซุนสิบแปดปีเนี่ยเป็นเพราะอะไร ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนวันนี้จิ๊กซอว์เนี่ย การที่จะแก้ปัญหาให้ประเทศไทยเนี่ยอยู่รอด อยู่รอดและสามกลุ่มเนี่ยรักกันได้เนี่ยมันต้องหากลุ่มหนึ่งขึ้นมาก็กลุ่มลูกลูกหลาน ลูกหลานลูกหลานพระเจ้าตาก ลูกหลานพระเจ้าตากก็คือ ไม่ใช่กลุ่มแบบทักษิณธนาธรพิธาจะเป็นกลุ่มที่ กลุ่มที่เขาเรียกว่ากลุ่มของ กลุ่มหนึ่งก็เรียกว่ากลุ่มของหลานกลุ่มของเจ้าฟ้า เจ้าฟ้าสองเจ้าฟ้าก็คือเจ้าฟ้าเหม็นเจ้าฟ้ากรมสามทิศเนี่ยท่านจะเป็นตัว ที่จะท่านเป็นโอท่านได้รับองค์การหรือได้รับองค์การจากพระร่วงโดยตรงเนี่ยท่านองค์นี้ตอนนี้เป็นบรรลุเป็นพระเจ้าพระเจ้าแล้วครับถ้าพูดถึงเจ้าฟ้าเหม็นนะตอนนี้เป็นพระเจ้าท่านช่วยเหลือประเทศไทยมามากมายตอนนี้ท่านไปช่วย ราชวงศ์จักรีตอนนี้พระเจ้าตากท่านไม่อยู่ในฝ่ายกรุงธนแล้วท่านไปช่วยรอสิบช่วยราชวงศ์จักรีให้ครองราช มั่นคงยั่งยืนสถาวรนี่คือหลักการเพราะฉะนั้นต้องหากลุ่มพระเจ้าตากหากลุ่มลูกหลานพระเจ้าตาก ซึ่งคนกลุ่มนี้ไม่ใช่ คนเพื่อไทยไม่ใช่คนก้าวไกลไม่ใช่คนเสื้อเหลือง แต่เป็นคนที่เอาเจ้า เอาเจ้าคือรักพระมหากษัตริย์ ตรงเนี้ยไม่รู้ใคร เพราะฉะนั้นการพรรคเพื่อไทยพรรคก้าวไกลพรรคอนาคตใหม่คุณแต่งตั้งคุณเลือกคุณตั้งพรรคเมื่อไหร่ประชาชนล้นหลามสุดท้ายคุณก็ไปไม่ได้ถ้าคุณเป็นรัฐบาลเนี่ยคุณจะหนักกว่านี้ คุณจะกลายเป็นไม่มีแผ่นดินอยู่เหมือนยิ่งลักษณ์เหมือนทักษิณต่อไปคุณจะเละเพราะเขาขึ้นชื่อคุณมาอันดับหนึ่งเลยพี่ธนาธรพิธาปิยบุตรพวกเนี้ยกลุ่มช่อพวกเนี้ย นั้นคุณต้องโดนทุกคนวันนี้เราพูดในโลกของวิญญาณในฐานะที่เป็น ก็ละอาจารย์ก็เราจะมาคนกลุ่มแดงลูกศิษย์เป็นเสื้อแดงลูกศิษย์เป็นเสื้อเหลืองมากมายเราไม่อยากให้เจอปัญหาแบบนี้วันนี้เราจะหาทางออกประเทศไทยจะหาแบบไหนไม่ใช่ว่าจะต้องมาเพราะนั้น พิธาธนาธรอ่ะคุณยิ่งทำคุณยิ่งเก็บสุดท้ายทำจริง ถ้าคุณเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่น่ะคุณปิดประตูประเทศนี้คุณมาเหยียบไม่ได้นี่คือปัญหาใหญ่นะปัญหาใหญ่คุณต้องถามไปถาม พระที่มีเกจิที่ดังๆเพราะฉะนั้นคุณจะเชื่อหมอดูโหราศาสตร์ต่างๆที่พูดยุให้เราทะเลาะกันต่างๆเหล่านั้นเนี่ยอันตรายวันนี้เราอยากจะให้ทางออกประเทศไทย มาช่วยกัน ต้องเอาเจ้า เทิดทูนสถาบันใช้กฎพระราชานี่ในโลกนี่เห็นไหมหลายประเทศที่พยายามเรียกร้องเอาประชาเอาราชาธิปไตยมามาคืนเห็นไหมหลายประเทศมันเป็นยุคเก่ายุคแต่ก่อนมันเป็นยุคพวกนี้มันเป็นเห็นแก่ตัวมีปัญหาพาประเทศชาติล่มจมมากมายวันนี้เราไม่ได้เข้าใครออกใครเราจะหาทางออกให้กับประเทศว่าคุณจะใช้แบบเดิมสุดท้ายคุณก็จบ ไม่ดีวันนี้ กลุ่มที่จะเพราะนั้น การจะแก้ปัญหาประเทศไทยได้ดีสุดก็ว่าสามกลุ่มเนี่ยกลุ่มประชาธิปัตย์กลุ่ม เพื่อไทยก้าวไกลพวกเนี้ยถ้าเป็นได้เลิกเล่นการเมืองจะดีถ้าคุณจะเล่น ถ้าคุณจะเล่นไม่ติดคุกไม่มีแผ่นดินอยู่เนี่ยถ้าคุณจะเล่นคุณต้องหากลุ่มหนึ่งที่จะเป็นตัวประสานเป็นตัวประสานเห็นไหมประสานสุโขทัยประสานกรุงธนประสานจักรีเขาเรียกว่าคนเนี้ยคือกลุ่มของลูกหลานหลานพระเจ้าตาก เป็นคนก็ว่าอดีตก็คือ เป็นเจ้าเจ้าฟ้าสองราชวงศ์ก็ราชวงศ์กรุงธนจักรีเห็นไหมเจ้าฟ้าก่อนเจ้าฟ้าตรงเนี้ย ท่านองค์นี้ตอนนี้เป็นบรรลุพระเจ้าท่านไม่ได้สนใจแต่ท่านอยากจะช่วยเหลือประเทศชาติวันนี้อยากให้ทุกคนได้มองมิติหนึ่ง ใครจะมองว่าเป็นมิติที่ไร้สาระนี่คือตัวปัญหาที่ทำให้คุณ ต้องติดคุกมีคดีความ เสื้อเหลืองเสื้อส้มยังไงคุณต้องติดคุกมีแผ่นดินอยู่คุณต้องโดนทุกต้องเจอทุกดอกทุกข้อหาคุณจะทำอะไรคุณผิดหมดเพราะว่าเขาบอกว่ากลุ่มกรุงธนทักษิณเพื่อไทยก้าวไกลธนาธรคุณคิดเพื่อตระกูลคุณได้แต่คุณคิดเพื่อประเทศชาติเมื่อไหร่คุณ เละเทะทั้งเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาไม่ชอบนี่คือปัญหาทางรอดของประเทศสวัสดีครับ